เมื่อก่อนคิดว่าจะต้องได้รางวัลนะฮะ คือประสบความสำเร็จแล้ว เพราะเมื่อก่อนมันเป็นผมไม่ไม่มีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับทางนี้มาเลย ได้มาทำงานศิลปะ ก็ทำอะไรไม่ได้มาก ยกเว้นการ์ตูนที่เราสามารถที่จะฝึกมาได้ด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็ต้องการ การยอมรับ การยอมรับก็คือสุดท้ายพอได้รางวัล เราก็ ดีใจกับมันมากเลยนะฮะ แต่จริงๆมานั่งคิดตอนนี้เวลามันผ่านไป ผมว่าผมภูมิใจที่สุดก็คือว่าผมสามารถ ทำการ์ตูนให้มันเป็นอาชีพ แล้วก็อยู่กับมันมาได้นานขนาดนี้ ผมว่านั่นน่าจะเป็นประสบความสำเร็จแล้วฮะ คือการเขียนการ์ตูนให้เป็นมืออาชีพ แล้วสามารถเป็นอาชีพได้จริงๆ